สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่บุรพาชาแนลนะครับ วันนี้จะพูดถึงคนห้าประเภทที่ไม่ควรใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอันขาด จากตำราพิชัยสงครามขงเบ้งกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในตำราพิชัยสงครามขงเบ้งนั้น มีอยู่บทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า การขจัดความชั่วของบ้านเมือง โดยจัดคนไว้ห้าแบบเรียกว่าห้าชั่ว ซึ่งขงเบ้งได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการขจัดคนเหล่านี้เอาไว้ว่า คนเหล่านี้คือ คนเจ้าเล่ห์ขายชาติ เลวทรามต่ำช้า ไร้ศีลสัตย์ ควรปลีกตัวออกให้ห่างไกล อย่าได้เข้าใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอันขาด กองทัพจะพ่ายแพ้ บ้านเมืองจะล่มจมเพราะมีห้าชั่วได้แก่ หนึ่ง แบ่งพรรคแบ่งพวก คนพวกนี้ชอบตั้งสมัครพรรคพวกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย แบ่งพรรคแบ่งพวก สมคบคิดกัน เฝ้าจงใจหาเรื่องใส่ร้ายคนดีมีปัญญาให้เสียหาย หาประโยชน์ใส่ตัวและกลุ่มของตนเองด้วยการทำลายผู้อื่น สอง ประพฤติเหลวแหลก คือคนที่ประพฤติตนผิดขนบธรรมเนียม สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์หรูหรา ดำเนินชีวิตด้วยความฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลือง ชอบแต่งกายให้ดูผิดแปลกไปต่างจากผู้คนทั้งหลาย คิดแต่จะได้หน้าได้ตา ให้คนสนใจเพราะสิ่งเหล่านี้ สาม ล่อลวง คนที่ขยายเรื่องราว สร้างเรื่องที่ไม่ตรงไปตามความเป็นจริง ปลุกผีไล่มนต์ เผยแพร่ไสยเวท เพื่อให้คนทั้งหลายเข้าใจผิด ชอบคุยโวโอ้อวด สี่ เฝ้าจับผิด คนที่จงใจฟื้นฝอยหาตะเข็บ คอยจับผิดและยุยงให้คนแตกกัน ก่อให้เกิดความสับสนในหมู่คน คิดแค้นผู้อื่นด้วยเรื่องส่วนตัว ห้า สภ.คนปิ้นป้อน ประจบสภ.คอยเอาใจใส่แต่ผลประโยชน์ส่วนตัว จนถึงขั้นแอบคบค้าสมาคมกับข้าศึกอย่างลับๆ ไม่สนใจความเป็นตายของชาติ คนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ถึงพร้อมไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ไร้ศีล ไร้สัตย์ คนห้าประเภทที่กล่าวมานั้นจงพึงปลีกตัวให้อยู่ห่าง ระมัดระวังอย่าให้ใกล้ชิดสนิทสนม หรือหลงไปไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอันขาด ก็จบแล้วครับสำหรับบทความนี้ ขอขอบคุณ บทความดีๆของสามก๊กจากเว็บ สามก๊กเก้าหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม โปรดติดตามบทความในคลิปต่อไป และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ